อ่ะแนวแล้วแนวแนวยังไงต่อ
แล้วเขาก็บอกคนข้างๆที่ชื่อนูต
อ๋อแนวเป็นไหมบอกแล้วนูตมันมาจนได้อ่านูตแล้วยังไง
นูตเขาก็บอกว่าเฮ้ยลองท้าผีดูไหม เขา
เอากลับไปนึกเรื่องก่อนดีกว่าไหม
ไม่ครับได้แล้ว
อ่าอ่าได้แล้วอ่าได้ได้ได้
นูตนูตเขาหยิบธูปขึ้นมาครับที่ว่าคนข้างที่เขาเอาไว้คนข้างโลงอะครับ เขาบอกเฮ้ย
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตจะขาสั่นทำไม โอ๊ตไม่ต้องสั่นหรอกไม่ต้องแกล้งอะไร
โอ๊ตสั่นสู้นะ แล้วเลย
หนูหนูเขา หนูหนูเขาก็ไปหยิบธูปข้างๆโลงศพ
รู้อะไรวะ อ๋อหมาตัวเมีย
นู่นนะครับ เขาจะจองโลงศพไว้ให้พ่อ
อืม อ่าอ่าต่อต่อต่อ
พ่อมันตาย
หาผ่านมาแป๊บ
แล้ว แล้วหนูครับเขาก็ไปบอกว่าเฮ้ยไอ้น้องยืมหน่อยทั้งที่คนที่ตายแล้วค่ะอายุหนึ่งร้อยปีเขาแค่อายุสิบแปดเขาบอกว่าเฮ้ยไอ้น้อง ยืมธูปหน่อยเขาก็ หยิบมาแล้วเขาบอกเฮ้ยไอ้นัทอ่ะลองดู แล้วเขาแล้วเขาก็ทำให้ครับ
สรุปเรื่องนี้มีผีไหม
มีครับกำลังจะมาแล้วครับ
อ๋อกำลังจะมา เห็นเล่ามาสามวันแล้วยัง
แล้วมันเป็น